วันนี้นะครับพี่อำนาจก็พามาดูที่ดิน หนึ่งไร่นะครับผมในซอย สุขาภิบาล ห้า ซอย สามสิบสอง แยก สาม นั่นเอง ที่ดินนะครับ หนึ่งไร่หน้ากว้างยาวประมาณ ห้าสิบหก เมตรนะครับ ยาวตามซอยนะครับ ยาวจนมาถึงหลักแดงแปลง อันนี้แปลงข้างๆนะครับ มีลูกค้าซื้อไปแล้วครับผม อันนี้ถนนซอยนี้นะครับ ทะลุออกจตุโชติซอยสี่ได้นะครับ เข้าจากอ่า ซอยสามสิบสองก็คือลงทางด่วน ตรง สุขาภิบาลห้าก็ตรงเข้าซอยมาเลยนะครับ ประมาณสัก กิโลหนึ่งได้ครับผม นี่ครับเป็นทางลัดนะครับ ตรงนี้นะครับ แปลงข้างๆก็ลูกค้าซื้อไปแล้วครับ สนใจติดต่อพี่อำนาจได้นะครับ นี่นะครับผม แปลงติดกันตรงโน้นก็กำลังถมดินอยู่นะครับ ขอบคุณครับ